คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมทุกคนน่าจะทราบกันดีว่าท่านมีอิทธิฤทธิ์ที่เยอะมากรวมไปถึงการอธิษฐานจิตอะไรก็แล้วแต่สิ่งของนั้นมักจะศักดิ์สิทธิ์เสมอและถ้าใครที่กำลังตกทุกข์ได้ยากใครที่ไม่มีช่องทางทำมาหากินต้องไปหาคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมท่านก็เคยเล่าให้ฟังว่าเวลาไปขออะไรที่ไหนไม่เคยประสบความสำเร็จให้มาหาคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม แต่คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมท่านได้ละสังขารและจากโลกนี้ไปนานแล้วแต่ณปัจจุบันนี้ถามว่าเราจะหาบุคคลที่คล้ายคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมได้ไหมนี่ครับทุกคนครับผมอยากให้ทุกคนไปกราบไหว้ก็คือคุณแม่ชีจันทาฤกษ์ยามแม่ชีที่บรรลุธรรมแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องอิทธิฤทธิ์เรื่องอะไรต่างๆผมอยากให้ทุกคนไปสัมผัสเองมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับคือมีลูกศิษย์ใกล้ชิดที่รักหลวงปู่ศิลามากๆได้นำพระเครื่องของหลวงปู่ศิลาไปให้แม่ชีจันทา ทำการอธิษฐานจิตทุกคนเชื่อไหมครับแค่แม่ชีเอามือไปแตะที่พระเครื่องรุ่นนั้นทุกคนเชื่อไหมว่าณตอนนั้นพลังอิทธิฤทธิ์ทำให้ไฟดับในพริบตาไม่รู้เนื่องจากอะไรด้วยฤทธิ์ด้วยญาณด้วยบารมีแต่เรื่องเหล่านี้เป็นอจินไตยไม่สามารถที่จะอธิบายได้นี่คือความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหารเบื้องต้นที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเรื่องราวของท่านศิษยานุศิษย์ที่ใกล้ชิดรู้กันดีว่าแม่ชีจันทาฤกษ์ยามท่านเป็นคนยังไง